สามสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สำหรับเซตนี้ค่ะ
อ่าแนะนำตัวกันเลยค่ะรับบทอะไรในเรื่อง
นิ้งค่ะชัญญานครดี
นึกว่ารับนึกว่ามาจากตรงนี้ขอโทษ
ไม่
นี่เอาเลยนี่เอาเลย
ว่าจะไม่มีคนเริ่มแบบกลัว awkward ก็เลยอ่ะพี่นนท์ก่อนค่ะเริ่มจากฝั่งขวา
เออ อ่าอ่านนท์ เจลเดอร์ค่ะ
อ่ะพี่นนท์
โป๊ะเลยสวัสดีครับนนท์อินทนนท์นะครับรับบทซันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดรีมนะคะรับบทมุกค่ะ
สวัสดีครับบอสเชียงมนรับบทภูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งบุญธลิกาสิงคารับบทฟ้าค่ะ
ครับต้นน้ำครับรับบทโตโต้ครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งชัญญาแมคคอรี่รับบทลิลลี่ค่ะ
ค่ะ แพรวณัฐกมลค่ะ รับบทเป็นพราวค่ะ
<laughs>
นนท์ธนานนท์รับบทโจครับ
อืม
ตูนนาลีนะคะ รับบทแนนค่ะ
ได้เซตนี้อยู่คณะเดียวกันไหมคะ
ไม่ครับ
อันนี้คละค่ะตอนนี้คละ
คณะใครอยู่คณะไหนบ้างเนี่ย
อ่ะวิทยาศาสตร์ยกมือหน่อย
เด็กของกะทิ
อ่านิเทศนิเทศ
เด็กนิเทศ
ศิลปกรรมครับ
คนเดียวเลยคนเดียวเลย
ไม่ใช่
ใช่ก็แต่ว่าเลือกเลือกเชียร์ลีดเดอร์ ถูกอ่ะเราเรียนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจบมาสิบปีแล้วเราลืมใช่ครับแล้วก็เราก็ไปช่วยน้องๆใช่เป็นเต้นอย่างเดียวชอบเต้น
ไม่เรียนหนังสือ
ไหนลองสักนิด
เอออยากให้ดูในซีรีส์ดีกว่าเพราะว่า เพราะว่าเราอ่ะเราเต็มที่มากๆเราต้องซ้อมด้วยเนาะเออเราไปซ้อมกันมาสี่ห้าวันเลยครับ
มันเป็นความลับนะ แต่ไม่ได้นี่ลืมหรือยังไง
อาจจะด้วยครับรวมปีครึ่งแล้วค่ะพี่
อา character ของเราในในเรื่อง
อ่ะเลยเริ่มจาก
ต้องเหนื่อยไหมมัน
เออ
แค่ไหน
ซอมบี้ยังไงคะ
แล้วพี่ใครดี
หนูเชื่อว่า character ทุกคนในนี้เหนื่อยหมดเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเวลาเราถ่ายหนังสมมติว่าเป็นหนังผีแล้วบอกซอมบี้ด้วยอ่ะ
อืม
เราต้องหนึ่งเราถ่ายดึกสองคือซอมบี้อย่างที่อย่างที่เมื่อกี้ที่เขาแถลงข่าวไปว่าซอมบี้เขาเป็นพี่ๆที่เป็นนักแสดงละครเวทีจริงๆที่เขาเล่นแล้วส่วนตัวหนูก็รู้จักพี่คนหนึ่งที่หนูเคยเล่นละครเวทีกับเขามาหายใจไม่นึงเขาหายใจไม่ทันขอโทษหายใจนานมากเอ้ยไม่ใช่ <laughs> รู้จักพี่เขานานมากแล้วเหมือนเราเห็นเขาเล่นนะแล้วเรารู้สึกว่า คือเขาเป็นซอมบี้ที่มีมิติจริงๆอย่างที่บอกไปแล้วก็แล้วก็ด้วยความที่เราถ่ายกันดึกแล้วแล้วเราต้องมีหนีหนีจริงๆเราต้องวิ่งกันหลายๆรอบอะครับเพราะฉะนั้นนะเรารู้สึกว่าทุกตัวละครนั้นเหนื่อยหมดในนี้เนาะใช่ไหมดีม
ใช่
ยังไง
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วย
คือคือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่าเราทั้งหมดเนี้ยคืออยู่ในมหาลัย ชื่อว่า Zomvivor มหาลัยคลั่งใช่ไหมแสดงว่าทุกอย่างว่าเกิดขึ้นในมหาลัยเราก็ต้องเอาตัวรอดอยู่ในนั้น คือดิมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่นักแสดงเองเล่นเองก็สนุกแล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนดูมาดูเนี่ยต้องสนุกแน่นอนตามกับเรา
บอสบอสว่าไงดู
ใช่ครับเหมือนพี่ดีมและพี่นนท์ใช่ก็จริงๆก็อยากจะจะฝากแหละคือ ผมว่าทุกตัวละครมันจะมีเหตุผลของตัวนั้นๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ ทุกคนเนี่ยสำคัญหมดในเส้นเรื่อง
ครับ
อ่าใช่ครับก็นั่นแหละ
คือ
แต่เราเป็นเด็กเราเป็นเด็กคณะวิทย์นะ
เป็นเด็กคณะวิทย์
เราต้องศึกษาหาวิธีแก้ไขหรืออะไร
จริงๆผมอาจจะเป็นใครสักคนที่ ไม่พูดดีกว่า
เอางี้
ให้รอดูดีกว่า
ให้เราดูดีกว่า
รอดูดีกว่ารอดูดีกว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
คณะวิทย์เป็นจุดเปลี่ยนไหมฮะบอสคณะวิทย์เป็นจุดเปลี่ยนไหม
มีจุดเปลี่ยนไหม
เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องไหม
วิทยาศาสตร์มันคือมันมันคืออะไรที่มันมีหลักการใช่ไหมครับ การที่เรามีหลักการกับเหตุผลกับมันนี้มันน่าจะทำให้บางอย่างมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้
เออ
ต้องรอลุ้น
รอลุ้นครับรอลุ้น
มาเลยครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกแหละหนูว่ามันมีหลายมิติมากๆ ไม่ใช่แค่แบบน่ากลัวอย่างเดียวยังได้เห็นหลายเส้นเรื่องหลายหลายตัวละครหลาย
อืม
character ด้วยที่เจอเพราะว่าจริง ๆ แบบพี่ๆนักแสดงเยอะมากๆก็ต้องนั่นแหละค่ะตามเส้นเรื่องตามนั้นตามนั้น
เยอะเยอะจริง
แต่ในนี้ใครจะแอบเป็นซอมบี้มีไหมครับ
มี
อุ๊ย
แอบต้องแอบเลยเหรอ
ต้องแอบเลย
คือเอิมคือกลัวพี่ออฟด่ามากเลยคือ แต่ว่าบอกเลยว่าสนุกแน่นอน เป็นซอมบี้ที่บอกเลยว่าโคตรจะคลั่ง เอ้ย
ซอมบี้ใช่เหรอ
คลั่งผู้ชายอ่ะซอมบี้ก็เป็นมนุษย์คลั่งผู้ชายได้ค่ะ
ถูกต้อง
ถูกคลั่งผู้ชายได้อยู่แล้ว
ซอมบี้ชีลีดเดอร์
ถูกคุณนิ้งต่อนะครับ
เราตัวครับครับผมผมขอพูดถึงคือเส้นเรื่องอื่นอ่ะเอาจริงเราไม่เราไม่เจอกันเลยในเรื่องตอนที่ถ่ายทำเพราะฉะนั้นเส้นเรื่องอื่นเราไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ตื่นเต้นที่ได้ดูพร้อมกับทุกคนเหมือนกันแล้วเส้นเรื่องผมผมกล้าบอกได้ว่าเอ้ยทุกคนอาจจะงงว่าเราเต้นกันทำไมชีลีดเดอร์มาเต้นทำไมในซอมบี้
นั้น จริงๆนะคะ ตอนอ่านบทก็งงเหมือนกัน แต่ว่าพอพอมันลำดับเรื่องราวมาเนาะต้นน้ำเนาะ
จริง
อืม
ต้นน้ำต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับพี่นนท์มากเลยพี่นนท์ช่วยผมเยอะโอเคครับก็อย่างที่บอกนะครับเราจะมาหาเหตุผลไปด้วยกันว่าทำไมถึงต้องมีเชียร์ลีดเดอร์ตรงนี้เข้ามาทำไม
คะก็ถาม
เรื่องเราเรื่องเรา
เป็นยังไงบ้างเส้นเรื่องตัวเอง
อ๋อเส้นเรื่องของตัวเองหนูว่าจริงๆแล้วแบบถ้าเป็นแฟนดูแบบผลงานการแสดงหนูจะรู้อยู่แล้วว่าหนูชอบบทบาทที่ท้าทายมากในอะไรที่มันยากๆหรือว่าอะไรที่มัน challenge เนี่ยหนูจะชอบมากและตัวเข้าหามันอะไรเงี้ยซึ่งแบบในเรื่องเนี้ยก็เป็นบทบาทอะไรแบบนั้นที่ก็เลย
อืม
ก็เลยอยากจะให้ทุกคนแบบว่าติดตามดูการแสดงครั้งนี้ ซึ่งคิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์คนดูเหมือนกันว่าแบบหรออะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึงนี้รู้สึกว่าซีรีส์เนี้ยโดดเด่นตรงนอกจากมันจะมีเรื่องของซอมบี้นะที่ทุกคนแบบว่าพูดไปแล้วเรื่อง physical อะไรเงี้ย นิ้งว่าแบบพอคนเรามนุษย์เราทุกคนนะคะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันหรือบีบบังคับอะสัญชาตญาณของคนเราอะมันจะออกมาว่าเราจะจัดการกับ situation นั้นยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นสันดานดิบเอ้ยสันดานดิบ
นั่นแหละสันดานดิบนั่นแหละ
เออใช่ใช่อะไรเงี้ยค่ะของของมนุษย์ว่าแบบว่าแต่ละคนอะเป็นยังไงกันแน่อะไรเงี้ย
อือหือ
นิ้งเลยคิดว่าตรงเนี้ยก็จะทำให้เรื่องเนี้ยมันเข้มข้นค่ะ แล้วมันก็เลยแบบน่าสนใจ
ดีเลยนะพูดดีเลย
โอ้นิ้ง
เออ
นิ้งพูดจบเลยอะ
ดีแล้วดีแล้ว
แต่ต้องมีเรื่องของเราด้วยสิ
ใช่
เรื่องของเรา
โอ้ยโอ้ยคนนี้ถ้าดูใน teaser
ยังไงคะ
นี่มันมีอะไรเหรอคะ
เฮ้ย
มีอยู่แล้วคุณฉ่
โอ้
ฉ่ำเลย
อืม
เฉลยเลยสิ
แค่โปสเตอร์ก็รู้แล้วว่าเป็นคนดี
ใช่เป็นคนดี มีวินัยค่ะใครหาความรู้ก็คือช่วยเหลือทุกคนอ๋อไม่ใช่ ก็คือจริง ๆ เส้นเรื่องอ่ะทุกคนอ่ะมันจะมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมกันอยู่ยกเว้นชีลีดเดอร์ที่เราไม่ได้เจอแหละแต่ว่าสองคณะมาเจอกันแล้วก็คงจะต้องมีความสัมพันธ์ซับซ้อนอะไรบางอย่างแบบ
อืมำอ่า
ความเป็นคนอะพี่ เวลามันอยู่กันสองแก๊งใหญ่หรืออะไรก็ตามมันก็จะมีการจับแก๊งแยก
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน
เออมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ มันต้องมีแบบว่า อันนี้เป็นอันนั้นอันนั้นเป็นอันนี้ทำให้มีเกิดปัญหาภายในได้อะไรเงี้ย ก็เลยมันไม่ใช่แค่เรื่องซอมบี้ทำร้ายเราทำร้ายคน แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำร้ายกันเองไปเรื่อยๆมันก็เลยมีตัวพราวที่อาจจะคอยเคาะกระโหลกเบาๆอยู่ตลอดเวลา
ไม่เบานะ
เฮ้ยพวกแกกำลัง
ไม่เบานะ
ไม่เบา
ไม่เบา
แรงเลย อย่างความรักนี่มีไหมคะ อยู่ในเรื่องนี้มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณส่งอะไรหรือเปล่า
อ่ะคุณส่งถามไงเผื่อว่าคนจะได้รู้
มีเนาะ
เออมีความรัก
มีความรักมีในส่วนของการแบบ อุ้ยมันพูดมันจะ spoil ไหม
ไม่ได้
ไม่พูดไม่ได้ดีกว่า
ไม่พูดไม่พูดเอาเป็นว่ามีหลากหลาย
ค่ะเท่านี้ในส่วนของพราวซอมบี้มีความรักไหมคะ
โอ้ยโยนมาคุณก็โยนมากแรงเลยนะ
โอ๊ยรอดูละกันหนูว่ามันพูดยากอ่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็คงจะเป็นบทบาทใหม่ๆของพวกเราทุกคนเลยที่แบบทุกคนไม่เคยเห็นก่อนมาก่อนอย่างแน่นอน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจรานนท์
คุณนนท์คุณนนท์
จบนอกคุณจบนอกในเรื่อง
จะพูดด็อกเตอร์มาเลยเหรอ
ใช่ครับ คือเป็นไม่ไม่เกี่ยวกับใครเลยตรงนี้
เดียวเดียว
คือผมไม่ได้เรียนคณะเดียวด้วยกับเขา แต่ว่าเป็นเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุระบาดนี้
เฮ้ย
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 ตัวต้นเรื่องเหรอ
ต้นเรื่องเหรอ
เพิ่งรู้เหมือนกันเลย
อาจจะใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่แต่จริงๆเราอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้
เออ
ต้องรอดูต้องรอดู คืนนี้
รอได้แค่นี้
เรียกว่าเราจะเป็นสารตั้งต้น
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันต้องรอดู
ต้องรอดูนะคะเจ็ดตอนอย่าลืมดูนะคะ
เที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะคะ
ตัวแทนปุ๊บเอาฝากเลยฝากเลยครับ
อันนี้เลย
พี่นิ้งนะพี่นิ้ง
ฝากเลยพี่นิ้ง
เออก็ฮะอ๋อค่ะ ทุกคนคะในวันนี้เที่ยงคืนหนึ่งนาทีค่ะ ถ้าเราดูทั้งหมดเจ็ดตอนรวดก็จะจบประมาณเจ็ดโมงเช้าพอดีเราก็
นอนก่อนก็ได้ครับ จริงๆ สามารถแบ่งดูได้ แต่เอ้าเฮ้ยนี่เห็นไหมของแรงจริง
เอาใหม่
มาจริง
ต้องดู
มาจริง
ต้องดูเจ็ด
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เจ็ดตอนรวดก็ดี เพราะว่ามันพอพอจบ อี พี หนึ่งมันก็อยากดู อี พี สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้องบอกว่ามันมันจะมีความ peak ในเลเวลที่เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ทุกๆ อี พี เลย
เฮ้ยงั้นอย่างงี้ก็อาจจะดูคนเดียวไม่ได้เนาะอาจจะ
ใช่ต้องมีแฟนมาดูหรือต้องมีเพื่อนมา
เราก็ไปทางแฟนตลอดเลย
เอาดูคน
เนี้ยเพื่อน
เออโอเค
แก๊งเพื่อนไหม
ไม่มีเพื่อนด้วยครับ ตอนนี้
แต่ถ้าอยากฉีกก็ดูจากเจ็ดกลับมาหนึ่ง
อย่าค่ะ
ว่าทำไม
หนึ่งไปเจ็ดถูกต้องแล้ว
ตอน จบถือเป็นแบบนั้น แล้วเราค่อยมาหา
ใช่
อะไรอ่ะ
ก็คือรวมแก๊งเพื่อนกลุ่มกลุ่มที่สนิทสนิทหรือเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็มาดูด้วยกันก็ได้หรือจะดูคนเดียวก็ได้หรือจะดู
โอเคทุกคนคะ Survivor มหาลัยข้าง
ใครก็ได้ทุกเพศทุกวัย ถูก
คืนนี้เที่ยงคืนหนึ่งนาทีค่ะ
โอเคขอบคุณ
เน็ตฟลิกนะคะ
เอา insert ถ่ายรูปค่ะ